มันหางานมันหายากแล้วแต่อะค่ะพี่พี่อ้อสำหรับคนตาบอดจบมาแล้วจะมีงานทำหรือว่าจะได้ร่วมงานอย่างกับบริษัททั่วๆไปอะ คือแม้ว่ากฎหมายจะออกมาว่าถ้ามีพนักงาน อย่างก็ต้องมีผู้พิการสองคนต่อพนักงานหนึ่งร้อยคนในบริษัท แต่ทุกวันนี้มันก็ดูดูจะยาก นอกจากว่ามันจะมีบริษัทใดบริษัทหนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับคนพิการเหล่านี้ทำงานร่วมไปเลย เป็นคนแต่คนจบปริญญาตรีอะค่ะ เยอะมากแต่ก็บ่ได้มีบ่ได้ทำงานประจำอย่างตรงนั้น ส่วนใหญ่จะออกมาทำงานประกอบธุรกิจอย่างของเขาของเขาเอง บางคนก็ออกมาขายลอตเตอรี่ บางคนก็มาเปิดร้านนวดแผนโบราณ ถ้าคนไหนที่มีทุนก็สามารถจะทำธุรกิจส่วนตัวได้ แต่ถ้าคนไหนที่บ่มีทุนก็อาจต้องไปขายขายลอตเตอรี่ อาจจะต้องไปอ่าเล่นดนตรี ถ้าคนที่มีความสามารถก็เล่นดนตรีตามร้านอาหารตามอะหยังเอี้ยตามโรงแรมอะหยังเอี้ยก็ได้ส่วนนั้นไป แต่ถ้าถามว่าทำงานประจำเป็นเป็นพนักงานเงินเดือนนี่แทบจะบ่ค่อยมีเลย
แล้วบิวคิดว่าจริงๆลงจุดนี้เนี่ยมันควรที่จะแก้ไขจะได้พ่อง
มันต้องเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะคะ คนคนทั่วๆไปอาจจะยังบ่เห็นถึงศักยภาพหรือความสามารถของผู้พิการ แต่อยากจะให้สังคมนี้บ่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ลองเปิดโอกาสให้กับผู้พิการได้ลองได้ลองแสดงศักยภาพของตัวเองดูว่าอ่าศักยภาพเหล่านี้ที่ที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะร่วมทำงานกับหน่วยงานต่างๆบ่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนได้หรือไม่ อยากจะลองขอโอกาสนะคะ คนพิการบ่ว่าจะพิการประเภทไหน อยากจะบ่ได้ต้องการความสงสาร แต่ต้องการอยากจะขอโอกาสจากจากสังคมมากกว่าค่ะ